อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่า เมล็ดถั่วหรือเปล่าครับ เมล็ดถั่ว เมล็ดถั่วสีดำ เมล็ดถั่วสีดำ อันนี้บรอกโคลีนี่เห็นไหมบรอกโคลี ผัก บรอกโคลี นี่กะหล่ำ กะหล่ำ นี่ข้าวโพด นี่ radish ฟักทอง อันนี้ฟักทอง อันนี้คือกระต่ายเปล่า กระต่ายนี่แครอท แครอท นกฮูกไงลูกนกฮูก ไหน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่เปิดฝั่งนี้สิลูกนี่ อ่ะเปิดอย่างนี้ครับ เปิดเลย โอ้โห นี่คืออะไรนะ นี่พี่กระต่ายพี่กระต่ายเขาชอบกินแครอทนะ นี่นกฮูกเขากินอะไรเขากินนม นกฮูก กระต่าย กระต่ายกระต่ายเขากินอ๋อตาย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  ใช่กระต่ายไหม กระต่าย ตายไหนกระต่ายอยู่ไหน อุ้ยสุนัขจิ้งจอกเปล่า สุนัขจิ้งจอกอันนี้คือลิง ลิงเจี๊ยก ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกไง ลิงเจี๊ยก ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยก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  นี่มะเขือเทศ โอ้มีเห็ดด้วยนะ นี่เห็ด เห็ด อันนี้ radish radish อันนี้มันฝรั่ง ข้าวโพด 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 กะหล่ำปี กะหล่ำปี อันนี้บรอกโคลี ข้าวโพด ข้าวโพด หนูเคยกินข้าวโพดเปล่า กินไหม ไปไหนแล้วอ่ะ บอกเคยกินข้าวโพดเปล่าบอกว่านี่เหรอขนมข้าวโพดอ๋อ เปิด ให้มามีเปิดให้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับก่อนเน่ขอบคุณครับ